จุดหนึ่งที่เชียงใหม่เขาก็เร่งเครื่องไม่แพ้กันคุณเจษฎาเพราะว่าภาพรวมที่เชียงใหม่นะคะเขาก็ต้องการที่จะให้ประชาชนฉีด
ครับ
แอสตราเซเนกาเนี่ยหกแสนโดสเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเจอการระบาดคลัสเตอร์หลายๆคลัสเตอร์ในเชียงใหม่แล้วยอดสะสมเขาเกือบ
อืม
สี่พัน คนเช้าวันนี้เราตรวจสอบสถานการณ์ที่นั่นกับคุณปัดเสรีรักษ์นะคะรายงานสดจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่คุณปัดเชิญค่ะ
เชิญครับ
ครับคุณเจษฎาคุณวิภาพรครับการลงทะเบียนการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับประชาชนยังคงทยอยเดินทางมาเข้าการเข้าลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจำนวนผู้ที่มาลงทะเบียนยังน้อยกว่าเป้าที่วางไว้ครับทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ครับ เมื่อวานนี้นะครับตลอดทั้งวันมีประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ทยอยเดินทางมาลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ตลาดสิริวัฒนาอำเภอเมืองเชียงใหม่อย่างต่อเนื่องครับ โดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เปิดจุดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นต้นมาครับสำหรับกลุ่มที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีและผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคนะครับและประชาชนทั่วไป นักวิชาการสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าหลังจากเปิดรับลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับมีคนสนใจจำนวนมากโดยผู้ที่มาลงทะเบียนฉีดวัคซีนจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้โดยเฉพาะประชาชนที่ไม่สามารถลงทะเบียนในแอปพลิเคชันหมอพร้อมได้ ขณะเดียวกันก็จะให้ความรู้ถึงผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับเพื่อป้องกันการตื่นตกใจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนครับ
เราก็จะบอกเขาว่า หลังจาก ที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็ให้มีการตรวจสอบแล้วก็ไปตามนัดเลยนะคะแล้วก็ ฉีดวัคซีนเนี่ยจะมีกระบวนการอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีผลข้างเคียงนะคะหลังจากที่ ฉีดวัคซีนอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรนะคะหลังจากที่ฉีดวัคซีนนะคะเพื่อที่จะคลายความกังวลนะคะแล้วก็มีความมั่นใจในการฉีดวัคซีนนะคะ
ครับสำหรับจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะได้รับโควต้าวัคซีนแอสตราเซเนกาจากรัฐบาลนะครับจำนวน หกแสน โดสซึ่งมีเป้าหมายการฉีดวัคซีนจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับและ และกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังจำนวน เจ็ด กลุ่มโรคครับโดยเชียงใหม่นะครับมีผู้สูงอายุ สี่แสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้า คนครับแต่ขณะนี้มีจำนวนผู้จองคิวฉีดวัคซีนในจังหวัดเชียงใหม่เพียง เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน ทำให้ทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะออกไปเคาะประตูบ้านด้วยความช่วยเหลือของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและทีมเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อจะประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน รักษาหายแล้ว สามพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ด ของผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ และยังคงมีผู้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทุกประเภทนะครับจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสาม คนครับ คิดเป็นร้อยละ สิบสาม ของผู้ป่วยทั้งหมด โดยเมื่อวานนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง คน และยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดเชียงใหม่จนถึงขณะนี้อยู่ที่ สิบห้า คนครับ สำหรับประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ที่ต้องการที่จะมาลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนนะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้จากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ขณะที่ประชาชนที่อยู่รอบนอกนะครับ สามารถไปลงทะเบียนได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน รวมถึงอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในพื้นที่ของตนเองครับ คุณเจษฎาคุณวิภาพรครับ
ขอบคุณคุณปัดนะคะ